การพัฒนาองค์การ ผู้จัดทำกลุ่ม สาม นางสาวการอุดมแก้วกาญจนา นางสาวฐาปณีแก้วเอกรัตน์ นายนิธิวัฒน์แก้วศรีทรัพย์ และนางสาวสิริวิมลกลิ่นหอม อาจารย์ผู้สอน ดอกเตอร์รุ่งนภาเพ่งรุ่งเรืองวงศ์ การพัฒนาองค์การ การพัฒนาองค์กรคือการทำให้องค์กรนั้นดีขึ้น เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีกว่าเดิม ตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม การปฏิบัติงาน ระบบโครงสร้างองค์กร ไปจนถึงทัศนคติในการทำงาน ปัจจุบันการพัฒนาองค์กรกลายเป็นเครื่องมือที่ถูกนำมาใช้ในการบริหาร ตลอดจนขับเคลื่อนองค์กรให้ก้าวหน้า ก้าวทันการเปลี่ยนแปลง วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงองค์กรให้ทันสมัย สอง เพิ่มการทำงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุด สาม เพื่อช่วยมุ่งองค์การให้สามารถตั้งเป้าหมายในการปฏิบัติงานไว้สูง สี่ เพื่อส่งเสริมให้มีทัศนคติแบบร่วมมือร่วมใจกัน ที่มาของเทคนิค เทคนิคการพัฒนาองค์การเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย หก เทคนิค ได้แก่ หนึ่ง เทคนิคการสำรวจข้อมูลย้อนกลับ เทคนิคนี้ประกอบด้วย สาม ขั้นตอนสำคัญ ขั้นแรก รวบรวมข้อมูลโดยใช้วิธีการสัมภาษณ์ หรือให้ตอบแบบสอบถาม ข้อมูลที่ได้ต้องพยายามหลีกเลี่ยงอคติลำเอียง และต้องเก็บเป็นความลับ ขั้นที่สอง เป็นการเขียนรายงานข้อมูลที่ได้รับกลับมาจากพนักงาน เช่น สรุปคะแนนเฉลี่ยด้านเจตคติของพนักงานที่วัดได้ ขั้นสุดท้าย เป็นการวิเคราะห์ปัญหาในแง่ที่เกี่ยวกับการสื่อสารและการตัดสินใจกระบวนการต่างๆขององค์การ สอง เทคนิคการฝึกอบรม ฝึกการรับรู้ เทคนิคทีกรุ๊ปนี้มีเงื่อนไขกติกาของกลุ่ม ที่ทุกคนต้องพูดจาสื่อสารต่อกันอย่างเปิดเผยและซื่อตรงต่อกัน โดยไม่มีความกดดันจากภายนอก ช่วยแลกเปลี่ยนความเห็นต่อปัญหาซึ่งกันและกันทีละคน ก็จะทำให้เจ้าของปัญหามองเห็นและเข้าใจตนเองยิ่งขึ้น สาม เทคนิคการสร้างทีมงาน เสนอแผนการปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิม ให้ความสำคัญต่อความพยายามของกลุ่ม ที่จะช่วยให้การปฏิบัติภารกิจขององค์การเกิดประสิทธิผล เพื่อให้ได้ข้อยุติร่วมกันว่ากลุ่มของตนมีจุดแข็งและจุดอ่อน สี่ เทคนิคการจัดโปรแกรมคุณภาพในชีวิตงาน ให้ความสำคัญต่อการจัดสภาพแวดล้อมที่มีคุณภาพอย่างเป็นระบบอยู่ตลอดเวลา โดยมุ่งหวังให้สามารถตอบสนองความต้องการของบุคคล ให้ได้ทำงานอย่างที่ตนคิดอยากจะทำ ให้ส่งเสริมแรงจูงใจ มีความพึงพอใจ และผูกพันให้แก่พนักงาน ห้า เทคนิคการบริหารโดยยึดวัตถุประสงค์ แบ่งออกเป็น สาม ขั้นตอน ขั้นแรก ทำการเลือกเป้าหมาย ให้พนักงานดำเนินการได้ดีที่สุดตามความต้องการ ขั้นที่สอง เมื่อได้กำหนดเป้าหมายและจัดทำแผนปฏิบัติแล้ว นำแผนลงสู่การปฏิบัติ ต้องมีการตรวจสอบความก้าวหน้าอย่างสม่ำเสมอ ขั้นสุดท้าย การประเมินผลว่าเป็นไปตามเป้าหมายหรือไม่ และบรรลุตามเป้าหมายเพียงไร หก เทคนิคการสร้างองค์การแห่งการเรียนรู้ โดยนักวิชาการและผู้บริหารองค์การ ต่างพยายามเสนอหนทางใหม่ที่เหมาะสมกับโลกปัจจุบันที่มีลักษณะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และต้องมีการพึ่งพาระหว่างกัน ต่อไปนี้จะกล่าวถึงลักษณะขององค์การแห่งการเรียนรู้ และการบริหารการเรียนรู้ แนวคิด ทฤษฎีและหลักการ แนวคิดในการพัฒนาองค์การ การพัฒนาองค์การมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงและพัฒนาองค์ประกอบต่างๆภายในองค์กร เพื่อให้สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยองค์ประกอบสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาองค์การ ประกอบด้วยโครงสร้างองค์กร กระบวนการทำงาน และพฤติกรรมบุคลากร ดังนี้ ทฤษฎีในการพัฒนาองค์การ ทฤษฎีนี้เน้นการเรียนรู้ภายในองค์กร และการพัฒนาให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อม ทฤษฎีระบบ มองว่าองค์กรเป็นระบบที่มีการเชื่อมโยงกันระหว่างทุกส่วนของทฤษฎี มุ่งเน้นในการจัดการและการกำหนดกลยุทธ์ที่เหมาะสม หลักการของการพัฒนาองค์การ การมุ่งเน้นที่ผลลัพธ์ที่ยั่งยืน การพัฒนาองค์การต้องมุ่งไปที่การพัฒนาผลลัพธ์ที่ยั่งยืนในระยะยาว การมีส่วนร่วมของทุกคนในองค์กร การพัฒนาองค์กรจะประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อทุกคนในองค์กรมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ มีการวัดและการติดตามผล ให้ความสำคัญกับการติดตามผลและประเมินผลการดำเนินกระบวนการ เจ้าของแนวคิด ครูท เลวิน เป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นบิดาแห่งการพัฒนาองค์การ และในแต่ละช่วงเวลาที่ผ่านไปทำให้แนวคิดนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นพลวัต มีทั้งช่วงที่มีความตื่นตัว ถดถอย และฟื้นกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวว่าเกี่ยวข้องกับโลกาภิวัตน์ อันส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงตลาดและสิ่งแวดล้อมอย่างใกล้ชิด ขั้นตอนกระบวนการ ขั้นที่หนึ่ง การสร้างความเข้าใจให้แก่ผู้บังคับบัญชา หรือหัวหน้างานได้เห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาองค์การ ข้อสอง การรวบรวมปัญหาและวิเคราะห์ปัญหาขององค์การ รวมไปถึงจุดแข็งจุดอ่อน ขั้นสาม การวางแผนเพื่อพัฒนาองค์การ เพื่อกำหนดเป้าหมายและวิธีการแก้ปัญหาเพื่อพัฒนา ขั้นสี่ การสร้างกลุ่มเพื่อพัฒนาองค์การ เป็นการรวมกลุ่มทีมงานในองค์การในการทำงานร่วมกัน ขั้นห้า การสอดแทรกกิจกรรมเพื่อพัฒนาองค์การ ขั้นหก การติดตามและประเมินผลการพัฒนาองค์การ เป็นการทบทวนผลจากการจัดกิจกรรมต่างๆในการพัฒนาองค์การ ผลการดำเนินการผลลัพธ์ที่ได้ สามารถสังเกตได้จากหลายมิติสำคัญ เช่น การปรับปรุงประสิทธิภาพในการทำงาน การพัฒนาทักษะและความสามารถของบุคลากร ปัญหาอุปสรรคและวิธีแก้ไข ปัญหาด้านโครงสร้างและการบริหารจัดการขาดความยืดหยุ่น อาจทำให้ขาดความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน วิธีการแก้ไข การปรับโครงสร้างองค์กรทำให้มีการยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น ปัจจัยแห่งความสำเร็จและความล้มเหลว ปัจจัยแห่งความสำเร็จ การได้ผู้นำที่ดีจะนำองค์กรไปสู่ความสำเร็จได้ สอง มีการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ สื่อสารชัดเจน ทำความเข้าใจง่าย สาม องค์กรประสบความสำเร็จส่วนใหญ่มักจะประเมินผลการทำงานเสมอ ปัจจัยล้มเหลว ภาวะผู้นำและการบริหารจัดการที่ไม่เข้มแข็ง จะส่งผลให้เกิดความขาดความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน สอง วัฒนธรรมองค์การต่อต้านการเปลี่ยนแปลง สาม ปัญหาด้านบุคลากรการพัฒนา การประยุกต์ใช้กับองค์กรไทยและต่างประเทศ มีความเหมือนและแตกต่างกันในบางประการขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมและสภาพแวดล้อมทางธุรกิจ ที่แต่ละองค์กรเผชิญ การนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาปรับปรุงกระบวนการทำงาน เช่น ธนาคารไทยพาณิชย์และกสิกรไทย นำเทคโนโลยี เอ ไอ และ Big Data มาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้า เพื่อให้บริการที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น บทสรุป ผู้นำถือเป็นปัจจัยสำคัญในการบริหารองค์การ เป็นผู้ที่ทำให้องค์การอยู่รอดและประสบผลสำเร็จ กล้าคิด กล้าทำ กล้าเสี่ยงอย่างระมัดระวัง มีจุดยืนของตนเอง กล้าเผชิญหน้าและยอมรับความจริง โดยผู้นำจะไม่ได้อยู่ในฐานะของหัวหน้าที่ต้องคอยสั่งการ แต่จะอยู่ในฐานะที่ปรึกษาที่คอยให้คำแนะนำชี้แนะ คอยอำนวยความสะดวกในเรื่องต่างๆ